เปิดประวัติหมอกระต่ายจักษุแพทย์อนาคตไกลจบแพทย์เฉพาะทางถึงสองสาขา วงการจักษุแพทย์สูญเสียครั้งสำคัญ จากกรณีสิบตำรวจตรีนรวิทย์ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลัคน์หรือหมอกระต่ายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยาภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายสำหรับประวัติแพทย์หญิงวราลัคน์หรือหมอกระต่ายเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นจักษุแพทย์เช่นเดียวกับคุณพ่อนายแพทย์อนิรุทธ์ซึ่งมีลูกสาวสองคนเป็นจักษุแพทย์ตามรอยคุณพ่อทั้งหมดหลังจากหมอกระต่ายเรียนจบชั้นประถมได้มาเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันและเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรุ่นที่ สี่สิบสอง ก่อนกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลสระบุรีแต่ด้วยความมุ่งมั่นและรักในอาชีพแพทย์จึงไปเรียนต่อเฉพาะทางจักษุวิทยาที่ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านจักษุวิทยาโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงก่อนจะต่อยอดจักษุวิทยาภูมิคุ้มกันอักเสบและศึกษาต่อเฉพาะทางต่อยอดจอตาและวุ้นตาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ล่าสุดหมอกระต่ายกำลังเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ต้องมาจบชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบสาม ปีซึ่งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ มกราคม จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัว ด้าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจรู้เรื่องตา ตาปลอม โดยแพทย์หญิงอรวีณัฐจักษุแพทย์สาขาศัลยกรรมตกแต่ง เสริมสร้างเบ้าตาและอวัยวะรอบดวงตา ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเรียนกันกี่ปีกว่าจะมาเป็นหมอตา อันนี้คือข้อมูลของประเทศไทยนะคะ บ้านเราจบม หก แล้วเข้ามหาวิทยาลัยต่อ เรียนหมอ หก ปี จบแล้วต้องไปทำงานใช้ทุนก่อน อย่างน้อย สาม ปี ค่อยได้เข้ามาเรียนเฉพาะทาง หรือบางสาขา บางสถาบัน ให้ใช้ทุน หนึ่ง ปีก่อนมาเรียนเฉพาะทาง ใน หก ปีนั้นเรียนแผนกตาแค่ สองถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นกับแต่ละสถาบันจึงไม่น่าแปลกใจที่หมอที่จบ หก ปีอาจไม่คุ้นชินกับการรักษาโรคทางตาเรียนจักษุวิทยา สาม ปี อันนี้ตอนเข้าแผนกใหม่ๆ ก็งงอย่างกับอยู่คนละโลก เนื่องจากศัพท์ใหม่ๆมากมาย ตัวย่ออย่างกับภาษามนุษย์ต่างดาวเต็มไปหมด กว่าจะจบหมอตาได้ ผ่านการฝึกฝนกันมาอย่างหนัก เรียนเฉพาะทางสาขาย่อยทางจักษุ ซึ่งทางตาเรามีสาขาย่อย สิบ สาขา แต่ละสาขาเรียนกันหลักสูตรในประเทศ สาขาละ หนึ่งถึงสอง ปี และบางรายอาจจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีก หนึ่งถึงสอง ปี จะเห็นได้ว่ากว่าจะผลิตหมอตาออกมาได้คนหนึ่ง โดยเฉพาะหมอตาที่เป็นสาขาเฉพาะทาง ใช้เวลาและความยากในการผลิตมากมาย กรณีน้องที่ถูกรถชนเสียชีวิต น้องเป็นหมอสาขาที่ขาดแคลน และเป็นหมอที่ตั้งใจเรียนสาขาย่อยถึงสองสาขาในคนเดียวกัน ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยทางตาได้มาก ทั้งสาขาจอตาที่ในประเทศไทยมีประมาณร้อยคนเศษ และสาขาม่านตาอักเสบที่ในประเทศมีอยู่ไม่กี่สิบคน น่าจะไม่ถึงห้าสิบคนทั้งประเทศด้วยซ้ำไป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย